คาลวิน ฟิลลิปส์เคยร้องไห้จนต้องโทรไปปรึกษาบิเอลซ่าเพราะพบปัญหากับแมนเชสเตอร์ซิตี้กองกลางยุงทองลีดยูไนเต็ดนะที่ได้ย้ายไปร่วมกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยราคา สี่สิบห้า ล้านปอนด์เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมานะครับเจอปัญหาอาการบาดเจ็บและการปรับตัวเข้ากับทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่ได้ โดยฟิลิปได้เปิดใจว่าเกมที่เขาได้ลงสนามเอาชนะเลสเตอร์ไปได้ สาม ประตูต่อหนึ่งในเดือนเมษายนที่เขาลงสนามมาแทนโรดี้ในนาทีที่ ห้าสิบสาม เขาแทบไม่มีส่วนร่วมกับเกมเลยทำให้เขาหงุดหงิดตัวเองจนถึงขั้นร้องไห้ที่บ้าน จนต้องโทรไปหาอดีตกุนซือที่ปลุกปั้นเข้ามาอย่างมาเชโล บิเอลซา และฟิลิปก็เผยกับสกายสปอร์ตมันเป็นครั้งเดียวที่ผมรู้สึกเศร้ากับสถานการณ์ที่อยู่แมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เจอกับเลสเตอร์ซิตี้และผมได้ลงมาช่วยในครึ่งชั่วโมงหลังแต่ผมก็ทำได้ห่วยแตกอย่างมาก ผมจำได้เลยว่าผมตรงกลับบ้านผมหงุดหงิดตัวเองมาก แล้วผมก็ร้องไห้ ผมหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาและส่งข้อความไปหาเจ้านายเก่าอย่างมาเชโล บิเอลซา มันเป็นการคุยที่ดีนะ เขาบอกผมว่าเขาบอกว่าศักยภาพมันอยู่ที่ความมั่นใจ และมองโลกในแง่บวกเข้าไว้ หลังจากนั้นผมก็มองโลกในแง่บวกเสมอเท่าที่ผมทำได้ การที่ผ่านมันมาได้และได้เห็นรางวัลฤดูกาลที่จบไปด้วย สาม แชมป์ มันเป็นเรื่องราวที่ดีที่สุดของผมจริงๆ และนี่คือบทสัมภาษณ์ของคาลวิน ฟิลลิปนะครับ และทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ก็คอมเมนต์เข้าพูดคุยกันได้เลย แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผม และใครมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์เข้าพูดคุยกันได้เลย และอยากให้ผมทำเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องไหนคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ